เอาใจสายลุยแต่งออฟโรดกับกระบะตอนเดียว โฟร์ Wheel Toyota Hilux Revo โฉมหน้าใหม่ป้ายแดงปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น แต่งมาให้ครบไม่ต้องออกงบเพิ่ม สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ กับศูนย์รวมรถตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ วันนี้น้องแป๊บมีรถเข้ามาใหม่ใครที่กำลังมองหารถตอนเดียวโฟร์วิลโฉมหน้าหมูป่าปีใหม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง เท่านั้น และที่สำคัญเลขไมล์อยู่เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้น ใครได้คันนี้ไปถือว่าได้รถป้ายแดงเลยนะคะ แต่งมาให้ครบบอกได้เลยว่าสวยงามทั้งภายนอกและภายใน เดี๋ยวเรามาชมสภาพด้านหน้าของตัวรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้อย่างที่น้องปั๊บบอกนะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำโฉมหน้าหมูป่าหรือว่าตัว Entry ของเรานั่นเองนะคะ มาพร้อมกับ Toyota โลโก้นะคะ แบบชัดเจนตรงกลางใหญ่สวยงามมากๆนะคะ ไฟหน้าใสกลิกนะคะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ คุ้มจริงๆเลย มาพร้อมกับสีด้วยนะคะ สีเทาดำนะคะ เรียกได้ว่าสีนี้เป็นสีหายากด้วยนะคะ นานๆจะมีเข้ามาใครที่พลาดกันก่อนหน้านี้ อย่าลืมนะคะ คันนี้เข้ามาแล้วรีบมาจับจองนะแป๊บเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมสภาพด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับสภาพด้านข้างของตัวรถของเราปรุงแต่งมาให้ในส่วนของตัวล้อนะคะล้อทั้งสี่ล้อเป็นล้อแม็กนะคะลายลูกโม่เป็นยางแม็กซีดดอกยางหนาๆเน้นๆนะคะ เป็นขอบ สิบหก เลยนะคะคันนี้เรียกได้ว่าได้ล้อใหญ่พร้อมใช้งานทั้งสี่ล้อโคตรคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยบันไดด้านข้างเราก็ปรุงแต่งมาให้นะคะ เสริมหล่อมาให้ทุกจุดเลยนะคะ เรียกได้ว่าคุณลูกค้าออกไปไม่ต้องออกงบเพิ่มด้วย แล้วก็ไม่ต้องไปปรุงแต่งเพิ่มด้วยนะแป๊บแต่งมาให้แล้ว ในส่วนของสภาพด้านข้างสีตัวรถนะคะ รถของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด แรงดีไม่มีตกแน่นอน มาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์นะคะ ปรุงแต่งมาให้แล้วด้วย เดี๋ยวมาดูความคงเดิมของตัวรถนะคะน้องแป๊บให้ดูในส่วนของนี่เลย ขออนุญาตนะคะ แข็งนิดนึงนะคะ อันนี้เลยเป็นเม็ดอาร์คนะคะ เดิมๆจากโรงงานให้เห็นว่าตัวรถของเราเป็นรถเดิมๆนะคะ ไม่เคยโดนข้างชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาการันตีได้เลยนะคะ ว่ารถสภาพสวยแน่นอนนะคะน้องแป๊บเอามาทุกคันเนี่ย รถสวยพรีเมียมทุกคันเลยนะคะ ด้านหลังตรงนี้เราก็สามารถเช็คในส่วนของเม็ดอาร์คนะคะ กระบะหลังตรงนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้หรือว่าสติกเกอร์นะคะ สี่คูณสี่ diff lock นะคะ เพราะว่าของ Toyota REVO เขามี สี่คูณสี่ diff lock อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวตามน้องแป๊บมาชมสภาพด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังของตัวรถนะคะ สวยเดิมแน่นอนนะคะ ของ Toyota REVO ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยกันชนท้ายก็ปรุงแต่งมาให้ใหม่นะคะ ใส่มาให้เป็นกันชนท้ายออฟโรดนะคะ พร้อมลากจูงตรงนี้นะคะ สามารถลากจูงได้เลย มีไฟด้านหลังให้ด้วยนะคะ อันนี้เบิกมาให้ใหม่นะคะ ไม่ได้ติดรถมาเลย ใครอยากได้คันนี้เดี๋ยวมาดูรอบคันอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สภาพสวยเช่นเดียวกันนะคะ ให้เห็นทุกคันรอบๆเลยนะคะ ว่าสภาพสวยจริงๆ เดี๋ยวมาชมสภาพภายใน ของตัวรถกันบ้างนะคะเขาออกแบบมานะคะภายในด้านนอกนะคะสวยงามโทนสีดำนะคะพอเราทำเงินทำงานเน้นสีดำใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายมาพร้อมกับเบาะนะคะเบาะหนังสีดำแบบหุ้มตัวสามารถนะคะปรับระดับได้เลยนะคะการขึ้นลงได้สะดวกมากๆคันนี้ก็จะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะมาพร้อมกับกุญแจรีโมทมาให้นี่เลยเรียกได้ว่าสามดอกเลยนะคะคันนี้ใครได้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะนี่เลยเดี๋ยวมาดูเลขไมล์อย่างที่น้องแป๊บบอกนะคะเลขไมล์คันนี้น้อยมากๆค่ะคุณลูกค้าขาเลขไมล์อยู่เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าใช้งานน้อยจริงๆเลยนะคะคอนโทรลด้านหน้าก็จะเป็นโทนสีดำมาพร้อมกับหน้าจอระบบทัชสกรีนสามารถใช้งานได้ง่ายนะคะระบบแอร์ต่างๆก็เย็นฉ่ำเมื่อกี้น้องแป๊บทดลองขับมาแล้วแล้วก็นี่เลยนะคะขาดไม่ได้ก็เป็นปุ่มปรับ โฟร์ wheel นะคะเมื่อกี้เราขี่มาถนนธรรมดาก็ขับสองนะคะใครอยากจะใช้ถนนลาดชันนะคะบนเนินบนเขาก็สามารถปรับได้เลยแล้วก็มี สี่คูณสี่ diff lock นะคะอาจเราติดลมนะคะล้อติดนะคะก็สามารถใช้ สี่คูณสี่ diff lock ได้เลยคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ manual นะคะหก speed เป็นเกียร์ใหม่ใช้งานได้ง่ายภายในของเขาก็สวยงามคันนี้เขาก็ปรุงแต่งมาให้นะคะกรอบนะคะตรงนี้ ระบบไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้แบบปกตินะคะฝ้าด้านบนต่างๆก็คือใหม่กิ๊บมากๆนะคะเหมือนได้รถป้ายแดงเลย คุ้มจริงๆเลยค่ะเดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกับน้องแป๊บกันเลยนะคะฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยค่ะเดี๋ยวตามน้องแป๊บมาชมสภาพห้องเครื่องกันเลยนะคะน้องแป๊บสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ว่าเครื่องยนต์นะคะเสียงเงียบมากๆแน่นมากๆเลยนะคะคันนี้ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรานะคะก็ขับได้ด้วยเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่อง สองพันแปด แรงดีไม่มีตกนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะคานหน้าก็เป็นคานเดิมๆจากโรงงานนะคะเช็คได้เลยนะคะไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนแต่อย่างใดนะคะตัว R แล้วก็ตัว L ยังมีให้เห็นนะคะแผ่นเพจก็สามารถตรวจเช็คได้ตัวนงตัวน็อตนะคะอาร์ตแต้มสีมีมาให้ครบคือเครื่องยนต์นะคะฟังที่น้องแป๊บพามาชมนะคะก็คือเครื่องนิ่งเงียบมากๆเลยนะคะนี่เลย ก่อนออกรถเราก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้คุณลูกค้านะคะใครที่อยากจะได้คันนี้ไปโคตรคุ้มมากๆเลยนะคะด้านบนตรงนี้นะคะก็ไม่มีรอยถอดนะคะฝากระโปรงต่างๆคือพร้อมใช้งานและที่สำคัญเราแต่งมาให้ด้วยเดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่พลาดคันก่อนหน้านี้นะคะคันนี้มีเข้ามาแล้วนะคะเป็น Toyota Hilux Revo ตอนเดียว สี่คูณสี่ คันนี้นะคะเป็นปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นเครื่อง สองจุดแปด รุ่น Entry นะคะคันนี้นะแป๊บขายอยู่ในราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเลขไมล์อยู่เพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นหากคุณลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีนะคะก็สามารถจัดฟรีดาวน์นะคะออกรถแบบไม่ต้องออกงบเพิ่มนะคะพอเราปรุงแต่งมาให้สวยหล่ออย่างแน่นอนหากคุณลูกค้าคนใดสนใจคันนี้นะคะรีบกริ้งกลางหาน้องแป๊บได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 เจ็ด แปด หก เก้า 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 เพียงคุณลูกค้าแคปหน้าจอบอกว่าน้องแป๊บรีวิวมาในช่องทาง YouTube นะคะ คุณจะได้สิทธิพิเศษก่อนใครๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเต็มถังรับกลับบ้านไปเลยนะคะ เพียงแคปหน้าจอบอกว่าน้องแป๊บรีวิวนะคะ หากสนใจแล้วอย่ามัวรอช้าอย่ามัวคิดนานนะคะ หากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของรีบโทรหาน้องแป๊บได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องแป๊บต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ อยากได้รถทำงานทำเงิน ตอนเดียวโฟวิวรีบโทรมาเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแป๊บด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย